กินข้าวกันนะคะทุกคน
มามา
เดี๋ยวไปซื้อของเดี๋ยวแมงแคงแมงแคงแกงฟักทองใส่ไก่ยอดซ่อนซ่อน
มา แล้วบอกยาสิปะไทยบ้าน
อืมกินแล้ว
มาแล้วจ้า
อ่า
กินเลย
นี่หมดแล้วบอก
กินแล้ว
ที่คนชื่อกินก่อนขอยยังที่มีใครกินพร้อมเดียว
ปัจจุบันกินยำมะม่วงอยาก
บ้า
อื้อหือ
มันยังแซ่บ
แมงแคงทุกคน นี่ผัดเข้าคำแรกหอมค่ะ อืม เนี่ย ตัวมันจะเป็นแบบนี้นะคะทุกคน กินเข้าไปจะหอมมากแล้วปั๊บของป้า
แกงใส่ฟักทองก็แซ่บ
หอมมาก ๆ เลย
กินให้มันหมดเด้อลุงหว่างเด้อ
มาฟังดัง
โอ้ย
แกงไก่
แค่อิ่มนะ
จ้าสวัสดีค่ะ
อืม
จ้า จ้า
อืม
อืม
จ้าจ้าก็เปิดเป็นพวกเงินแต่เออ
อารมณ์มืดจะได้
จ้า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 
อ่าได้ยินอยู่ได้หัน
ยังมันจ้าง
ข้างก็มี
จ้าซื้อๆเขาก็อวยพรเธอปีใหม่เนาะ
โอ้ยคุยกับป้าก็คุยดังโพด
คนมันแค่มันแจ้มือหุ่นบอก
แม่น
ตัวนี้ก็แสบเป็นแสบ
มันจ้างผักบุ้ง
หืม
มันอยู่ในผักบุ้ง
มันแพงเลยบอกตะกี้ว่าแต่มันขิวที่เหมือนกินในเบิร์ด
อะไร
มันแข็ง
กินเธอไม่แค่
อยู่หอมเลย
ตะกี้ไม่ได้มันแข็งเนี่ยก็บอกคอเนาะ
มีไม่แข็งเนาะ
แต่มันโทรศัพท์พี่ดิจ้าสวัสดีค่ะ จ้า อ๋อ จ้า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 ค่ะ จ้า
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะอ๋อค่ะค่ะค่ะจ้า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 
ไม่รู้จะได้ลุยแปลงผักไหมวันเนี้ย
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
มิสซิลี
เออ
ฮะแล้วไปแปลงผักไหมเราวันเนี้ย
แปลงผักว่ะขุดอยู่ถ้ามีคนเฝ้านะโอ้ยเมื่อกี้ลง
ไป
ปลูกอยู่บ่พยายามเดี๋ยวยาพันธุ์มาให้
ไม่ได้ละ เอาใหม่ปะ
มีเอามีเอานะ
เอาใหม่
มันไรเม็ดเนาะได้ทอต้นมันอะไร
อืมต้นมันขายพระเจ้าคนเลี้ยงงัวมัน
โอ้
เอามันไหลเม็ดไปเลยหมื่นเอาว่าให้ฟังเนี่ยมันเซรีฟักอ่อนนะบ่
ผมก็บอกอย่างนั้นล่ะ
มันซีเลยแม่กับแม่ก็มีแต่แกนมันนั่นตัว
นั่นแหละมันเซรีฟักอ่อนนะบ่
เจ้าเขาบอกอย่างไรพักอ่อนกันยังมีแมงอยู่
มัน มันไรเม็ดนะไม่ได้ฮอดฟักไม่ได้ฮอดอันนั้นเลยเหรอ
เราจะกินอะไรมัน
แกนกินแกนมันนั่นแหละ
กินลำต้น ครับปูไว้เอออันสัตว์เด้
ฮะพูดไว้เถอะซัด
อืม
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันบ่มีดอกผมเว้าเล่นซื่อ
เดี๋ยวตั้งใจให้ปลูกบักสาลี่นี่ปลูกไว้ให้สัตว์หรือปลูกให้คนกิน
เอาปูเอาเอาอันของค่อยปูไว้ให้คนกิน
บ่
นี่อันที่ว่าไรเม็ดนี่ไหม
บ่ มันซับซ้อนนะเฮ้ย
เออ ของค่อยนี่ต้องปูข้าวเหนียว
โซเล่การก่อนลงทำงาน ช่างน้อย
ไว้ลองปลูกตั้งเทือตั้งเป็นอาทิตย์แล้ว
วันนี้แหละจะลงมือนะ
ปลูกแตงโมดีกว่า
บอก
แตงโม
ปลูกแตงโมปลูกไง
มันคิดออกแล้ว
เอาบ่
แตงโมแถวหนึ่งบักข้าวโพดแถวหนึ่งบักพริกแถวหนึ่งบักเขือแถวหนึ่ง
อืม
อืม
บักถั่วแถวหนึ่งบักแตงแถวหนึ่ง
นั่นล่ะ อืมผักรวมมิตร
แม่นบอ
แมน
โอเค
แถวแถว
แตงโมมันคนลุมปลูกได้เลย
โอเค
อืมแต่เมื่อคุณลองปลูกมันจะไม่ใส่บาทเม็ดมัน
ชื่อดีวะร้านค้ามีขายเยอะแยะ
มัตเตอรี่ก็เอาตักไม้อันนั้นก็เอายอดเชื่อยอดเชื่อคือเดี๋ยวเขานำข้าวเนาะไม่ต้องไปคุดมันยะ
อืม นะอ่าเบิ้งสิมีแต่คนจะปลูกสิเบิ้งปลูกอย่างละอันลุงลุงว่าปลูกบักข้าวโพดสาลี
อืม
บะมืดปลูกแตงโม
อืม
อืม
ยาสิ
ย่าสิปลูกหยัง
ผักกระจ้อน
ผักกระจอนน่ะเพราะยังผักกระจอนนะบ้านนี้
ผักกระดอก
ผักกระจรคืออะไร
ผักกาดดอก
อ๋อผักกาดดอก
ผักกระดอก
กวางตุ้งกวางตุ้ง
กวางตุ้งกวางตุ้ง
ดอก
อืม
กวางตุ้งเขาจะเรียกว่าผักกระจ้อน
กวางตุ้ง อืม
เออ
บ่
รัฐบาลจะปลูกอะไร
เออเลขมันคือเดียว
ปลูกผักบุ้ง
ผักบุ้ง
โอ้โหปลูกง่ายพูด
เออ
ผักบุ้งจีนนะเราต้องรดน้ำมันต้นสูงๆอะนะ
มันยังอ้อหลายเนาะ
ง่ายโพดบ่มืด
ของค่อยจะปลูกหอมแดงค่อยน่ะ
ง่ายพูด
หงายได้เนาะบักบุง
โอ้ย
อ้อเร็วคือเลย
เดี๋ยวให้แอดมินดูแล
ฮะ
ฮะเอ็ดมิน
คนจะปลูกอะไรให้แอดมินเบิง
รดน้ำเช้าเย็น
อืมหอมแดงขั้นหอมแดงตายกันมาได้วันอะไรแอดมินก็เรียบร้อยนะพร้อม
มันโหยเร็วได
มาจะหวยบ่หวยบ่หูแล้ว
หอมแดงกับปลูกง่ายพูด
ง่ายโพดว่ะ
เอาแบบมันเนี่ยบ่
อืม
ปลูกอะไรยากกว่าเพื่อน
ปลูกถั่วงอก
แตงโม ฮะ
ปลูกถั่วงอก
โอ้
ถั่วงอกโอ้
ยวานลงมาช้อนสมือก็ออกแล้วจันพัก
ง่ายสุดใช่ไหม โอ้พระเอกของเราเนี่ยนะ
บ่ยาก บ่ยากจั่งใดปลูกถั่วงอกได้ถั่วเขียวบ่ปลูกถั่วเขียวได้ถั่วงอกเนาะ
ฮะ บอกพวกเราเขียวได้ทั่วงอก
อืม
มันเลยยาก
อืม
เออ
โอ้พระเอกเล่านี่เนาะ
เออปลูกถั่วเขียวไอ้ถั่วงอก
อืม
อ่า
อืม
มันจะกินข้าวอิ่มบ่ล่ะมื้อนี้นะแตงปลูกเลย
กูได้ปลูกแตงแล้วยากสุดแล้ว
ว้าบักแตง
ลำบากแล้ว
บักแตงต้องหาข้างได้บัก
มันล่ามแล้ว
หืม
แตง
มันล่ามแล้ว
โอ้ยกว่าจะได้
หาข้าง
ต้องหา
กินหน่วย
เลยเนาะ
ข้างอีกบาทนี่
เอาข้างใส่
กว่าจะได้กินหน่วย
เออ
อืม
หาข้างใส่ได้บักแตงน่ะ
ให้ว่างก่อนคำๆหมดละคำๆหมดละ
ไปตีให้แม่หน่อยมืด
นะคะ
จ้าจ้าจ้าได้ค่ะ ค่ะค่ะ
อะ เรามาต่อคลิปจนช่างมืดทำอะไร
เดี๋ยวก็เราต้องอยู่ในห้มๆก่อนนะครับ
หุ่ม ๆ อือ
อยู่ในห้องห้ม
อยู่ในห้มๆร่มๆก่อน
อยู่ในห้องห้มก่อน
อ่า
นี่นะคะ นี่
เดี๋ยวจะ
เขาจะทำอะไรกันเนาะ
เอฟเอฟเฟกหน่อยนึงนะครับ
ช่างวัง
เพราะว่าจะ
ก็อุปกรณ์ทำไปเรื่อย
ไอ้ต้นดอกแก้วไว้
อ่าห้อง
เพื่อพรางไว้ก่อน
ๆห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำ อืม นี่นะคะ
สามคน
เราสามคนช่างมืด
ตัดออกแล้วมีหาซีบลงวาง
ช่างวัง ช่างดำ
มันยังไม่ได้วัดดึงเลย
ว่าที่จะตัดออกมากินไหม
แล้วเชิงหลับมาเน้นมาตรี
เงินบ่เงินกัน
ที่ได้จังเราไปใส่
อืม
จะวัดแม่ตอนนั้นนะ
ก็ให้รู้เด้อ
มีเมตรห้าสิบ
อืม
เนี่ย นี่นะคะ
โอ้ตัวฮะ
อ๋อ ตรงกากบาทอันนี้คือที่วางเสาใช่ไหม?
มีห้าสิบบ่
คลิปนี้ก็เรามาจบกันที่ห้องน้ำนะคะ FC ก็นี่นะคะ
ยักไปใช้
ห้องน้ำของแอดมินหลังบ้านนะคะนี่เริ่มทำห้องน้ำหลังบ้านแล้วนะคะ
ดังๆเก็บไปใช้เล็กเมื่อกี้นี้
FC จ๋าคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ FC อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ